สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์นี้นะคะบางกอกรีวิวพบกับเอื้องบางกอกค่ะ
จอยบางกอกค่ะ
วันนี้เราทั้งสองคนพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบ้านโครงการที่เรียกได้ว่าระดับคุณภาพนะคะ อันดับต้นๆของประเทศไทยเลยอ่าแล้วก็อยู่ในทำเลที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆด้วย
อ่า โอ้โห ทำเลก็ดี แบรนด์ก็ดังโอ้โห
อืม
ท่านผู้ชมต้องติดตามค่ะ
เอาละค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราทั้งสองคนก็มายืนอยู่ที่หน้าบ้านหลังนี้แล้วนะคะ ที่วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมกัน
ค่ะ
ซึ่งบ้านหลังนี้อยู่ในโครงการ ไลฟ์บางกอกบูเลอวาร์ดราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะนั่นเองค่ะ
อื ม เป็นแบรนด์จาก
ค่ะ
เอส สี่ Assets นะคะ ตัวบ้านแล้วก็สิ่งแวดล้อมสังคมน่าอยู่มากๆเลยค่ะ น้องเอื้องท่านผู้ชม
ค่ะ นี่ระหว่างที่เราพูดมีเสียงแบบว่านกจิ๊บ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 น่าจะเข้ามาที่ไมค์ด้วยเนาะคือต้องบอกว่าบรรยากาศที่เนี่ยมีความเป็นธรรมชาติสูงมากนะคะ
<laughs> เออ ค่ะ อ่า
นอกจากบ้านสวยสภาพแวดล้อมดีแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติด้วย
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ น้องเอื้อง เดินไปไม่กี่ก้าวก็ถึงสวนสาธารณะส่วนกลางแล้วค่ะ
อืม
เป็นคลับเฮาส์นะคะที่อยู่ใกล้มากๆ
ใช่
ครบเลยค่ะ
อา
ท่านผู้ชม มีทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนส
ค่ะ ค่ะ
สวนสาธารณะสนามเด็กเล่น
เราพาท่านผู้ชมเนี่ยเข้าไปเริ่มตรงจุดที่ตั้งแต่ตรงทางเข้าบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
หลังนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยน้องเอื้อง
ใช่แล้วค่ะ
ขนาดดู mood and tone นะคะ สีที่ตกแต่งนะคะก็ดู
ค่ะ
modern luxury แล้ว
อา ใช่ค่ะ
อ่านะคะ ตรงนี้ที่บริเวณที่เรายืนอยู่ก็เป็นลานจอดรถนะคะ
ค่ะ
สามารถจอดได้กี่คันน้องเอื้อง
สองคันได้สบายๆเลย
พี่ว่าสองคันสบาย ในร่มหนึ่งคัน
ใช่ค่ะ
ตรงนี้จะทำเพิ่มเป็นพื้นที่จอดรถเพิ่มเติมก็ได้นะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะอาจจะมีการต่อหลังคาเพิ่มด้านข้างก็ได้เพราะว่าอันนี้เราสังเกตจากเพื่อนบ้านหลังอื่นๆก็มีการทำกัน
อ่า ค่ะ อ่า อ่าใช่ใช่
นะคะ
ตรงนี้เราทำเป็นทรายรางให้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าตรงนี้สามารถทำเพิ่มได้
ค่ะ
อ่า หรือจะต่อเติมก็ได้ทางด้านนี้ ไม่พอน้องเอื้อง
ค่ะ
ด้าน ด้านนู้นนะ เราก็ยังมีพื้นที่อีกเยอะเลยนะ
อามีที่ดินเหลืออีก
ใช่ จะจัดเป็นสวนก็ได
ใช่เพราะว่า ต้อ้งบอกว่าบ้านหลังนี้ทำไมถึงมีที่ดินเหลือเยอะเพราะว่าบ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะท่านผู้ชมจะได้ที่ดินไปเลยอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบจุดสาม ตารางวาค่ะ
อ๋อ เป็นบ้านเดี่ยว ห้าสิบจุดสาม
ค่ะ
ตารางวาเลย
ถือว่าเป็นบ้านเดี่ยวในเมืองที่ก็เป็นเป็นขนาดที่ดินมาตรฐานนะคะ
อืม ค่ะ
ถัดจากบริเวณที่จอดรถนะคะท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าบอกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของอ่ารายการบางกอกรีวิวหรือว่าบริษัท Bangkok Asset ของเราจะทราบเลยว่าของบริษัทเรานะคะ
ค่ะ
บริเวณรอบบ้านถ้าบ้านหลังไหนเนี่ยมีพื้นที่ที่เป็นที่ดินนะคะเราจะมีโปรโมชั่นหลังโอนบ้านเป็นการปูหญ้านวลน้อยสวยๆให้รอบบ้านทั้งหลังเลย
อ่า อ่า ค่ะ
ซึ่งสำหรับบ้านหลังนี้ต้องบอกว่าท่านผู้ชมก็จะได้พื้นที่สีเขียวรอบบ้านตั้งแต่หน้าบ้านนะคะ
อืม
วนไปด้านหลังแล้วก็มาออกทางด้านข้างนี้ด้วย
ใช่ ใครชอบจัดสวนสวยๆนะคะ มีต้นไม้ภายในบ้าน จะเป็นไม้ดอกสวยๆนะคะ สามารถทำได้เลย จัดสวนได้เลย มีมุมพักผ่อน โอ้โห ดีเลิศมากค่ะหลังนี้ <laughs>
ใช่แล้วค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปกันเลย เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ยืนในบริเวณห้องโถงของตัวบ้านแล้วนะคะ น้องเอื้องเป็นไงคะ
ค่ะ จริงๆเอื้องมองในมุมว่าบ้านหลังเนี้ยก็จะเหมาะกับบ้านเดี่ยวสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งสร้างครอบครัว
อ่า ค่ะ อ๋อ
เป็นแฟนกันหรือว่าเริ่มมีลูกน้อยหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า อืมอืมอืม
เพราะว่าเป็นไซส์บ้านเดี่ยวที่อาจจะบอกว่าตัวบ้านเนี่ยเขาจะไม่ได้เน้นแบบใหญ่โตมาก
อ่า
แต่เขาเน้นแบบว่าให้มีพื้นที่รอบๆบ้าน
อ่า อ่า
ก็คือให้ให้ยังมีพื้นที่ในการที่จะทำสวนสวยๆ
ค่ะ
หรือว่าอย่างที่เคย
อืม
present ไป
ค่ะ
สำหรับบ้านเดี่ยวหลังไหนนะคะท่านผู้ชมที่บอกว่าบริเวณรอบบ้านเนี่ย
อืม
มีตัวหน้าต่างเยอะๆ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นบ้านที่ฮวงจุ้ยดีมาก
อ่า ใช่ จำได้ที่น้องเอื้องบอก <chuckles>
ซึ่งใช่ซึ่งหลังเนี้ยก็คือรอบรอบเลยค่ะ
โปร่งนะ
มีหมดเลยใช
คือ คือ่ดูโปร่งด้วยแหละบ้านที่ดูทึบๆ
ค่ะ
อับๆ มันก็ไม่น่าอยู่
ค่ะ
อ่า บ้านก็เลยต้องมีแบบว่า แล้วหน้าต่างเขาใหญ่มาก น้องเอื้องพี่นึกว่าประตูดูสิ <laughs> ดูดิ
ใช่ค่ะ อ่าจริงๆบางคนอาจจะแบบว่าเอ๊ะมั่นใจหรือเปล่าคะคุณจอยคุณเอื้องว่านี่คือหน้าต่างคือหน้าต่างนะคะท่านผู้ชมไม่ใช่ไม่ใช่คือประตูนะคือหน้าต่างนะ
<chuckles> ใช่ค่ะใช่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ
อ่า
คือมัน มันดูโปร่งอ่ะเออ
ค่ะ
คือ floor to ceiling ก็ ก็คือมาตรฐานนั่นแหละแต่ว่าพอ่ดีว่าทำหน้าต่างที่บานใหญ่ๆ
ใช
กระจกกว้างๆ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ทำให้ เอ่อ บ้านอะดูแบบไม่อึดอัดเนาะ
ใช่ค่ะ
ดูโปร่ง ดูน่าอยู่อะค่ะ นี่แหละค่ะ
ค่ะ
ฮวงจุ้ยที่บอกว่าดีมากๆรับเงินรั่บทอง
ใช ใช่ค่ะจริงๆอาจจะเป็นเพราะว่าของ เอส ซี Asset เนี่ย
ค่ะ
เวลาเขาออกแบบตัวบ้านเนี่ยเขาต้องมีการคิดเผื่ออะไรให้ผู้อยู่อาศัยอยู่แล้ว
อ่า อ่า
อันนี้เราก็มองในมุมว่ามันก็มีข้อดีเยอะอยู่นะคะอาทิเช่นสมมุติว่าท่านผู้ชมอ่ะ
อืม ใช่ อืม
อาจจะกำลังทำอะไรบางอย่างที่โซนซักล้างหลังบ้านอยู่
อืมค่ะ
และต้องการที่จะย้ายสิ่งของที่อาจจะเป็นชิ้นใหญ่เพราะฉะนั้นเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องแบกของหนักๆเนี่ยไปหน้าบ้านเพื่อเข้าประตูแล้วก็เข้ามาในบ้านแต่เราสามารถที่จะเข้าได้แบบนี้เลย
อ๋อ อ่า อ่า ค่ะ บริเวณหลังบ้านได้เลย
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมคะอ่า
อ่ะเดี๋ยวพอถัดจากบริเวณห้องโถงให้พี่จอยพาชมบริเวณห้องครัวดีกว่า
ไป ไป ไปดูกันนะคะห้องครัวนะคะ
ค่ะ
อยู่ด้านนี้ค่ะ ห้องครัวเนี่ยจะอยู่ด้านหลังบริเวณตัวบ้าน ซึ่งอาจจะเป็นครัวเตรียมก่อนก็ได้นะคะ เป็นครัวเตรียมไว้วางไมโครเวฟนะคะ หรือว่าชงกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบที่จะทำอาหารนะคะ ชอบทำอาหารแล้วก็ต้องมีแบบว่า โอ้โห มีครัวใหญ่ๆ มีครัวไอแลนด์หรืออะไรก็ตามมีข้างหลังบ้านค่ะ สามารถต่อเติมได้ เป็นครัวไทยนะคะ อย่างคนไทยของเราเนี่ยจะชอบทำผัดทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้านหลังได้เลยค่ะ เราก็ทำหลังคาไว้ เผื่อนะคะ ไว้ทำเป็นครัวไทยได้นะคะ ส่วนบริเวณถัดมาเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ อ่า น้องเอื้องรออยู่แล้ว
จ๊ะเอ๋ <laughs> ใช่แล้วค่ะ และนี่ก็เป็นบริเวณห้องน้ำชั้นล่างค่ะท่านผู้ชมใช้สำหรับรับแขกได้เลยเนาะ ไม่ได้มีตัว shower นะคะ เพราะว่าเราใช้สำหรับรับแขกที่ว่ามาที่บ้านเราหรือแม้แต่เวลาที่เราลงมารับประทานอาหารด้านล่าง หรือว่าใช้ชีวิตอยู่ที่บริเวณห้องโถงของเรานะคะ เราก็สามารถใช้ตัวสุขภัณฑ์ชั้นล่างได้เลย ซึ่งต้องบอกว่าก็มีทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้ว อ่างล้างมือ โถสุขภัณฑ์ สายฉีดนะคะอ่ะเดี๋ยวถัดจากตรงนี้เราพาท่านผู้ชมขึ้นไปด้านบนกันเลยค่ะ
ไปค่ะ
พอเดินขึ้นมาปุ๊บบริเวณชั้นบนของบ้านหลังนี้บริษัทเราก็เปลี่ยนให้เป็นพื้นไม้ลามิเนตเรียบร้อยแล้วนะคะ พื้นกับขอบบัวนี่คือเป็นของใหม่หมดเลยอ่ะเดี๋ยวเราพาเริ่มกันที่ห้องนี้ดีกว่า
ค่ะ
เป็นเป็น
ไปค่ะ
master bedroom ของเรา
หุยชอบอ่ะ ชอบอะไรรู้ไหมคะท่านผู้ชม คือพื้นลามิเนตอ่ะ เหมือนสีออกไม้ๆอ่ะ อ่าเป็นสีธรรมชาติอะค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
อ่า โปร่งมากๆค่ะ
ค่ะ
ที่จอยกับเอื้องยืนอยู่เนี้ย ลมพัดตลอดเวลา
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห สบายมากเลยค่ะ
อืมและตรงนี้อ่าพลาดไม่ได้เลยก็คือในส่วนของระเบียง
ออกไประเบียง นี่ค่ะ
ใช่
กว้างมากๆเลยค่ะไว้ชมวิวได้
ออกไปนั่งรับลมได้เนาะอ่ะเดี๋ยวไปยืนยืนให้ท่านผู้ชมดูเลยว่าขนาดยืนด้วยกันสองคนก็ยังแบบสบายๆเนาะพี่จอย่เนาะสามารถอยู่ได้
ดูสิ <laughs> ใช ที่เราอยู่เนี่ยเวลาเที่ยงนะ
ก็ อืม อ่าใช่
<laughs> ยังไม่รู้สึกร้อนเลย
ถูกต้องค่ะอ่ะ
ไปค่ะ มาดูห้องน้ำสวยๆนะคะ ทางด้านนี้เลยค่ะ อ่า ตรงนี้จะทำเป็น walk in closet ก็ได้นะคะ จะวางตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้งก็ได้นะคะ ก่อนที่จะเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำสวยมากๆ ของบริษัท Bangkok Asset ของเราออกแบบห้องน้ำได้สวยจริงๆค่ะ ไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ติดกระเบื้องให้จรดฝ้านะคะ อ่า สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่นะคะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อยนะคะ โทนสีก็ออกสไตล์โมเดิร์น สวยมากๆเลยค่ะ ท่านผู้ชม อ่า ไปค่ะ
ตรงนี้ก่อนที่เราจะไปห้องนอนที่สองกับห้องนอนที่สามเราจะผ่านห้องน้ำห้องนี้ก่อนค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับท่านที่จะพักในส่วนของห้องที่สองที่สามตรงนี้ก็จะใช้ห้องน้ำร่วมกันบริเวณนี้นะคะ
อืม อ่า
เดี๋ยวแวบเข้าไปดูกันหน่อยดีกว่า
ไปค่ะ
นี่ต้องบอกว่าไซซิ่งไม่ได้เล็กเลยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็จริงๆตรงนี้เรามีการแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าแบบไม่ไม่ได้อยากจะกั้นในส่วนของกระจกกั้นก็ไม่เป็นไร
อืม
นะคะ มีโถสุขภัณฑ์ มีสายฉีด มีอ่างล้างมือทุกอย่างให้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เหมือนที่พี่จอย present ไปเมื่อสักครู่นี้เลย ว่าในเรื่องของการออกแบบห้องน้ำของ Bangkok Asset เราเนี่ยค่อนข้างที่จะเลือกในส่วนของผลิตภัณฑ์ในในการที่แบบ renovate ใหม่นะคะทำออกมาได้ค่อนข้างที่ดูแบบ look พรีเมียมมากนะคะ กระเบื้องลายหินอ่อนนะคะ หรือแม้แต่พื้นบริเวณด้านล่างตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมห้องนอนที่สองที่สามกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ห้องนอนที่สองเนี่ยอยู่บริเวณด้านหน้าบ้านนะคะ อ๋อ น้องเอื้องมาดูสิ โอ้โห มีความโปร่งนะคะ แล้วก็อย่างที่จอยบอก ไม่รู้สิ ชอบลามิเนตลายเนี้ยมันดูเป็นธรรมชาติอะเข้ากับบ้าน
อ่า ใช่ค่ะ
ถึงบ้านอะจะออกสไตล์โมเดิร์นนะน้องเอื้อง
ค่ะ อืม
แต่ว่าพื้นลามิเนตที่ใช้อะจะออกแนวธรรมชาติ เออ มันก็ มัน มันไม่ได้ดูขัดกัน
อืม ก็ ก็เข้ากันได้ดีค่ะ
อ่า เข้ากันได้ดีอ่าดูสวย
ใช่ ค่ะ
ดูแบบว่าเป็นธรรมชาติ เดินแล้วจริงๆอ่ะ คือเหมือนสัมผัสหน้าไม้จริงๆ
อืมใช่ค่ะ
นะ
มีความนุ่มเท้าเดินสบาย
อ่า ใช่ ใช่ ใช่ตรงนี้ก็ถ้าสมาชิกอยู่กันประมาณ
ใช่ค่ะ
สองถึงสาม ท่านเนาะ
ค่ะ
ก็ถ้าคุณพ่อคุณแม่อยู่ทางด้าน Master Bedroom แล้วอะตรงนี้ก็จะเป็นของคุณลูกก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเหมาะกับเตียงสามฟุตครึ่งนะคะ
เนาะ
ถ้าเกิดว่าเรามีในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์อื่นๆ
ค่ะ
เช่นตู้เสื้อผ้า หรือว่าชั้นวางทีวีอ่ะในส่วนของทีวีจะเป็นทางด้านนี้ เพราะว่าก็จะมีแบบ
มีปลั๊กให้
อ่า ใช่ปลั๊กไฟที่ standby เอาไว้ให้แล้วแล้วก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยในในเรื่องของการติดตั้งทีวีอ่ะเขาก็จะเน้นแบบสามารถแขวนผนังได้แล้ว
ค่ะ
ก็คือไม่ต้องแบบ
อ่า มีตู้โต๊ะอะไรที่ต้องวาง
เปลืองพื้นที่อื่นๆ ใช่ มันก็จะทำให้เหลือพื้นที่ภายในห้องได้มากขึ้นค่ะ
อ่า ไปดูห้องนอนที่สามกัน
ได้เลยค่ะไป
นี่ไม่พอ ต้องมีลูกสามคนไหม ถ้าอย่างนั้น
เอาอย่างนั้นเลยเหรอพี่จอย ก็คือแบบว่าจะซื้อบ้านทั้งทีก็คือวางแผนไปเลยว่าถ้าเป็นหลังเนี้ยก็ต้องมีลูกสักสามอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
<laughs>
หรือแม้แต่จริงๆจะบอกว่าไลฟ์สไตล์คนสมัยปัจจุบันเนี่ยบางคนก็
สองอืม ค่ะ
ไม่ค่อยที่จะมีลูกกันมากนะจะมีเป็นลูกแมวลูกหมา
ใช่ใช่ใช่ อ๋อ
อ่าซึ่งจริงจะบอกว่าสบายมากสำหรับบ้านหลังนี้
อุ๊ย ก็เลี้ยงได้นะห้องเนี้ย
ถ้าสมมติว่ามีเป็นลูกแมวลูกหมาก็คือสองห้องสบายๆไปเลยใช
เนาะสบาย่เลยให้น้องเขาอยู่
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็คืออยู่ห้อง master bedroom อยู่แล้ว
อ่า เหมาะนะ เหมาะนะ ยิ่งห้องเนี้ย
ใช่ค่ะ
อ่ะ สมมุติทำเป็นห้องน้องแมวอย่างเงี้ยก็มีบริเวณ
อืม
อ่า อุปกรณ์ให้เขาเล่น
เป็นคอนโดแมว
ให้เขาอยู่ ใช่
เป็นห้องน้ำน้องแมวเรียบร้อยเลย
ใช่ ใช่ใช่ อ่า ก็คือ
ใช่ค่ะ
จอยว่าพอพูดถึงเรื่องคอนโดอ่ะ ก็เลยมาคิดว่าดีกว่าเรา เราอยู่คอนโดนะคือคอนโดอ่ะเหมาะสำหรับที่ว่าเรายังไม่ได้
ใช่
ไม่ได้มีครอบครัว
เป็นการตัวคนเดียวหรือไม่ก็อยู่กับแฟนแค่สองคน
เนาะ อ่า ใช
และอาจจะเน้นในเรื่องของการแบบว่าอยู่ติดกับรถไฟฟ้าเลยเพราะจริงๆต้องบอกว่า
่ อ่า
การที่แบบเราอยากได้บ้านที่มีพื้นที่อย่างเป็นบ้านเดี่ยวลักษณะแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
จะยากมากกับการที่จะได้อยู่ติดลายรถไฟฟ้าแต่ถามว่าบ้านนี้ความน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่าการเดินทางไปรถไฟฟ้าเองก็ไม่ไกลค่ะท่านผู้ชม
ใช่ ใช่ อืม ค่ะ ไปง่ายมากอยู่ใกล้
ใกล้ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าจากโครงการของเราตรงเนี้ยถึงเขาจะชื่อว่า
อ่า
ไลฟ์บางกอกบูเลอวาร์ดราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะนะคะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเดินทางเข้าไปตรงเส้นรัตนาธิเบศร์เนี่ยใกล้มาก
ใช่ ทำเลดี เดี๋ยวจะบอกท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราไปสรุปกันด้านล่างอีกทีดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
ไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมก็วันนี้เราทั้งสองคนก็พาเดินชมบ้านหลังนี้กันครบทุกซอกทุกมุมเรียบร้อยแล้ว
อ่าค่ะ
อ่าเราเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีดีกว่าว่าบ้านหลังนี้มีความน่าสนใจยังไงนะคะ
ได้เลย
ในส่วนของโครงการนี้นะคะก็คือ
ใช่ ค่ะ
ไลฟ์บางกอกบูเลอวาร์ดราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะค่ะท่านผู้ชม ซึ่งเราจะเข้าซอยมาจากตรงถนนใหญ่ราชพฤกษ์เนี่ยไม่ได้ไกลมาก
ตัวโครงการน่ะตั้งอยู่ริมถนนเลยแหละ ราชพฤกษ์แต่ว่าด้วยความที่
อืม
เอ่อ มีหลายเฟส อ่า
อ่า
เฟสเนี้ยเป็นเฟส private zone ที่อยู่ข้างใน
อ๋อก็จะต้องเข้ามาหน่อยเนาะของเรา
อ่า เข้ามาหน่อย เข้ามาหน่อย แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าไกลอะไร
ค่ะ
อ่า เพราะว่าบริเวณที่ ที่ ที่เราอยู่อ่ะ มันมีครบเลย
ค่ะ
อ่า ทั้งที่บอกไปมีสวนสาธารณะ คลับเฮาส์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมากๆเลยค่ะ น้องเอื้อง
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
อ่ะ นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่ตั้งโครงการ แล้วก็ได้บอกไปว่าสำหรับตัวบ้านหลังนี้ สมมุติว่าถ้า
อืม ค่ะ
วันไหนเราไม่ได้อยากจะขับรถเข้าเมืองไป อยากจะใช้ในเรื่องของรถไฟฟ้า
ค่ะ
ก็สามารถขับไปจอดที่อาคารจอดรถจรได้ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้ไกลจากตัวบ้านเลย แล้วก็สามารถใช้งานตัวรถไฟฟ้าได้ด้วย
ใช่ใช่ ค่ะเป็นสายสีม่วงค่ะสถานีบางรักน้อยท่าอิฐที่สามารถ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ จอดรถได้เป็นพันคันเลยตรงนั้น
อืม
อยากให้น้องเอื้องบอกราคาหลังนี้นะคะ ไลฟ์บางกอกบูเลอวาร์ดราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะ เนื้อที่ ห้าสิบจุดสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตารางเมตร อ่า สามนอน สามน้ำ สองที่จอดรถ ราคาเท่าไหร่คะน้องเอื้อง
ราคานะคะอยู่ที่ ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ
พูดผิดหรือเปล่าคะน้องเอื้อง
พูดถูกค่ะเห็นทำหน้าอึ้งไป
จริงเหรอคะ
เห็นทำหน้าอึ้งไปก็ เอ๊ะ ไม่ เริ่ม เริ่ม เริ่มไม่แน่ใจว่าเราพูดผิดหรอ เราพูดถูกนะ
ใช่เหรอคะ
ย้ำอีกครั้งค่ะ ในราคานี้เป็นราคาที่แบบว่าจบแล้วเลย เพราะว่า Bangkok Asset ของเราฟรีค่าโอนให้ด้วยค่ะ
อืม โอ้โห ราคาพร้อมโอนด้วยราคานี้
ใช่
โอ้โห ท่านผู้ชมหาได้ที่ไหนคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
ไม่มีแล้วนะ
ค่ะ
ต้องมาดู ต้องมาดูแล้วก็มาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
อ่ะ ยังไงก็วันนี้เราทั้งสองคนนะคะ ฝากบ้านหลังนี้ไว้ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านไว้พิจารณาด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
หรือว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าชมรายการของเราแล้วสนใจอยากที่จะนัดชมบ้านหลังนี้ติดต่อนะคะ
ค่ะ
Bangkok Asset ของเราได้ทุกช่องทางเลย เรามีทั้ง ไลน์ Official นะคะ เพจ
ค่ะ
Facebook นะคะ
อ่า
หรือแม้แต่ อ่า YouTube Instagram TikTok นะคะ
YouTube ได้ ได้เลย
แล้วก็โทรศัพท์เข้ามาได้ด้วย เดี๋ยวทีมงานของเราจะขึ้นช่องทางการติดต่อทั้งหมดนี้ไว้ให้กับท่านผู้ชมนะคะ
ค่ะ โทรมาเลยนะคะ
ค่ะ
อ่า
และเดี๋ยวยังไงติดตามกันได้กับรายการบางกอกรีวิวนะคะ ว่าสัปดาห์หน้าจะพบเจอกับเซลล์ท่านไหน
ค่ะ
แล้วก็พาไปชม อ่า บ้านที่โครงการใด
บ้านสวยๆหลังไหน
ใช่
ติดตามชมเลยค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่จอยกับเอื้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ